หรือพี่กรณ์อยากกินปลาเผา แบบอร่อยอร่อยสไตล์พี่ชู
<laughs> แม่เบิ้งแม่เบิ้งหนังแม่ แม่เบิ้งหนังแม่ แม่เบิ้งหนัง
เอาเอากินกินกิน เอาใส่ทายอยู่ อ่าพี่ชูกำลังจะกินครับ ปลาหยิบปลาแล้ว ใส่ผัก ผัก มีน้ำจิ้ม อืม อร่อยไหมดูสี สีพี่ชู เว มาว
ขึ้นเว้นละ
โอ้โธ่แซ่บบ่พี่ชู ชูแซ่บบ่ พี่ชู แซ่บบ่ ไอ้พี่ชู ปลาเผาตัวบักใหญ่ แซ่บบ่ มาพี่น้องมามาตัว
พอเขามา
อันเรื่อง
พอเขาบอก หลานมา
มันมันมันถึงมู่ไรคะนี่
เอานั่นไปมันเอานี่คนมานำตำ
อืม โอ้ได้กินพี่ชู
ไป หมูจะเอาให้
เปิดมีทั้งกุ้ง
มาบ้าน ยาเจ็บขั้นจากเป็นจุก
ปลาเผา
มือนั่นสิ
เอา
ขอมาให้เจ้ามัน
หยิบกินพี่ชูหยิบกินโอ้
เป่า
อ่า
มัน
โอ้อาสอนตักด้วยเอา
ว่าเอาหมูหนึ่งจุกเอา
ให้ดีๆ
วันนี้เราคนละอย่างที่ลูกเรียนนี่แหละถ้า
เอา
ตัวแม่นหมด
ไปกินไหม
โอ้กินแต่แซ่บครับ
บ้า
แซ่บบ่พี่น้องแซ่บบ่พี่น้อง
กินอย่าง
เอา แซ่บ ง่า เอื้อ
มัน
แซ่บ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  แซ่บบ่ เยี่ยมบ่เยี่ยมแซ่บ
นี่เขาฝากให้กิน โอเปียะมาเนี่ย
อืม แซ่บหลาย
กินไม่ได้ไม่ได้
ตานะ
เอาหนักไว้
เอาเผ็ดเด้
พ่อเขาก็มาหอดเลย
เออ
เขากล้อง
ปลาตัวบักใหญ่
จามือเราได้ก็มากิน
ให้พี่ชู่กิน
มันเอากล้องให้นะ
ตัวละร้อยเจ็ดสิบ ดูปลาแดก ปลาแดกก็มี ลาบสุก กุ้ง เผา อ่ากินพี่ชู่
ไปกินหมู
มัน
กินฉี่เลย ฉี่ยินบ่
บาดนี้
ผมแซ่บ
ร้อยหนึ่ง
วันนี้ก็หมูก็กินน้ำเนาะหมูก็กินงัว
ลูกกินเจ้าว่าแต่ ลูกกิน
เรียกว่าเอาไป
อาปากกว้างๆงับ เอาเอาโอ้ยโถ แซ่บคัก
เอาแต่